หรือว่า พวกมันจะเป็น ไอ้นี่ว่าชาวบ้านที่มาตากน้ำอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อ๋อเหมือนเขากำลังทำความสะอาดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปดู นี่ อ๋อมีอยู่สองคนนะ แล้วเขามาอะไรกันวันพระเนี่ย วันพระใหญ่ด้วยนะครับทุกคนวันนี้
มึงจะฮัลโหลตัวบริกินหนึ่งทีละบอ
โอ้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 บลีก็บลีก็ เหมือนว่าจะลื่นนะทุกคน แต่การแต่งตัวของพวกเขาเนี่ยเหมือนแบบชาวเมียนมาเลยนะที่ใส่สลงอะไรแบบนั้นนะทุกคนนะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อนเขาจะ มานอนแช่ตัว ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านชีบาเขาเสกมานะครับ
อ่า
มีแล้วก็ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนโอเคนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย เดินทางมาถึงสถานที่นี้อีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปหาท่านชีปะขาวนะ คือผมเนี่ยกะว่าคืนนี้เนี่ยผมจะมานอนกับท่านเลยนะแต่ตอนนี้ผมจะมาดูท่านก่อนเพราะว่าไม่กี่วันเนี่ยผมรู้สึกว่า ตอนที่ผมมารอบที่แล้วเหมือนท่านชีปะขาวบอกว่าท่านจะมานั่งอีกแค่ไม่กี่คืนท่านก็จะไม่อยู่แต่ผมว่าวันนี้ผมมั่นใจว่ายังไงท่านก็ต้องอยู่เมื่อผมมาเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ถามกับชาวบ้านว่าชาวบ้านได้มาแถวนี้อีกไหมหรือว่าได้มาหาท่านชีปะขาวไหมชาวบ้านก็บอกว่ามาเมื่อสองวันที่แล้วแต่ ต่อต่อไปเนี่ยชาวบ้านไม่ได้มาคือท่านเออเหมือนว่าชาวบ้านเมียนมาที่เนี่ยเขาบอกเขามาตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วก็เหมือนเขาไม่ได้มาอีก แล้วก็เขาก็บอกว่าน่าจะอยู่แหละ ผมก็บอกว่าเออขอบคุณมากอะไรแบบนี้ผมก็พูดเป็น ภาษาพม่าไม่เป็นหรอกนะแต่คือเขาสามารถคุยกะเหรี่ยงได้โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับวันนี้ผมตั้งใจว่าจะมานอนหรือว่ามานั่งบำเพ็ญเพียรสมาธิกับท่านชีปาขาวนะ โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการ ไปนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรครั้งนี้กับท่านชีปาขาวนะโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางต่อครับไป ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผม มาได้ครึ่งทางแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องเดินเขาเรียกว่าอะไรนะไปตามหาท่านชีปะขาวนะคือทางเนี้ยผมเคยมาแล้ว นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะพอเวลาสถานที่ผมเดินไปนะครับ โอ้ทุกคนผมตั้งใจไว้ แล้วผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงเนี้ยเดี๋ยวกี่โมง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวประมาณสี่โมงห้าโมงเนี่ย ผมจะเตรียมของเนี่ย ขึ้นมาที่นี่เลยนะ ตอนนี้ผมมาแค่ตัวเปล่านะ คือไม่ได้เอา อะไรมาเลยสักอย่างนะสัมภาระไม่ได้เอามา เอามาแค่กระเป๋าพกพานะ เดี๋ยวเราจะ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ บำเพ็ญเพียรกับท่านชีปะขาวกันนะทุกคน นกนะ ตกใจหมดเลย ไหนๆเราก็ตั้งใจแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนั่งสมาธิให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า รู้สึกช่วงนี้จิตใจผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านนะ ก็อยากมาสงบสติอารมณ์สักหน่อย ธรรมชาติคือมันสวยมากทุกคนดูดิ ว้าว สดชื่นมากเลยนะครับ คือเราอยู่ที่ ในป่าลึกเนี่ย คือมันดีตรงที่ว่ามันเงียบนะครับมันเงียบแล้วก็ สงบสติอารมณ์ดี นะครับ ทำให้เราเป็นคนที่ มีสติอยู่ตลอดเวลา นะครับผม เหนื่อยนะ แต่ผมจะให้พี่ๆดูธรรมชาติเนี่ย นะครับ ว่ามันสวยแค่ไหนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการไปนั่งบำเพ็ญเพียรครั้งนี้นะ ผมเชื่อว่าพี่พี่ พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยในช่องของผมเนี่ยอยากจะเจอหญิงเพชรแล้วนะครับ ผมเองก็อยากจะเจอเช่นกันนะพี่ ตามหาสุดชีวิตเลยนะ โอเค ไหนๆก็เราจะตามหาหญิงเพชรก็ ขออนุญาตที่ ไปนั่งเขาเรียกว่า สงบสติอารมณ์ก่อนดีกว่า กับท่านชีบะขาวนะ เหมือนจะจำทางไม่ได้ อ๋อเกือบหลงทางใช่ไหมใช่ทางนี้ปะ ใช่ทางนี้ไหมครับ ไม่ใช่ อ๋อ ยังไม่ถึงพี่ๆตกใจหมดเลย นึกว่าหลงทาง ที่จริงยังไม่ถึงนะ มันอยู่ข้างหน้านี่เองนะ เฮ้ยใครอะ ทุกคนเหมือนว่า เหมือนเป็นชาวเมียนมาหรือเปล่า เขามาทำอะไรกันวะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ ก็ตอนนี้นะ ทุกคนเหมือนว่า นี่ทุกคนเห็นปะ เหมือนว่าจะเจอเป็นชาว เมียนมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวไม่แน่ใจคนนี้ลงไปนะเพราะตรงนี้มันลื่น เหมือนเจอเป็น ชาวเมียนมานะครับ เหมือนว่าเขามาทำความสะอาดเหรอ ใช่ไหม ผมจะไม่ส่งเสียงดังนะ เงียบๆนะครับ นู่นนู่นนู่น หรือว่า พวกมันจะเป็น ไอ้นี่ว่าชาวบ้านที่มาตากน้ำอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อ๋อเหมือนเขากำลังทำความสะอาดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปดู นี่ อ๋อมีอยู่สองคนนะ แล้วเขามาอะไรกันวันพระเนี่ย วันพระใหญ่ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ มีร่องรอยการก่อไฟด้วยเห็นปะ เดี๋ยว เหมือนว่าเขายังไม่เห็นผมนะตอนเนี้ย เขาทำอะไรกันวะ เขาทำอะไรกันวะ เหมือนคล้ายๆชาวเมียนมาเลยนะใส่สโลง เขาคุยภาษาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเขานะ เขาบอกว่าเหมือนเขาได้กลิ่น เหมือนเขาได้กลิ่นผมมาหรือเปล่าวะ
ที่บ้านอ่ะ เอาไปดูกันแก
ไม่รู้ว่าเขาคุยภาษาอะไรนะทุกคน เหมือนเขามาทำความสะอาดเลยวะ
เนี่ยคือเยเสียดายทีแรกดอกเนาะ
เออ ไม่รู้ว่าผมจะคุย ภาษาอะไรอ่ะ เออเนื้อที่ก็ พื้นเดือเลยเช่นเนาะเพ่ก็
ติดแล้ว
ที่บ้า
ที่แบบ
เขาบอกเขาไม่เห็น
ไอ้แกไม่ตายเลย
เขาบอกเป็นใครอ่ะ เขาถามผมผมเป็นใครอ่ะเอาแล้วเขาเขาเป็นใครเนื้อซื้อแก เหมือนชาวพม่า เลยนะใส่สลุงสลงแต่ว่าคุย ภาษากะเหรี่ยงกับผมได้ทุกคน เดินซื้อเอมาเออก็ชอบอะเบ้เมื่อไหร่
เฮ้ยไปคุยเส
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นที่ที่เขามาประจำ
ไม่ใช่ว่าแต่เลยฮะ
เขาถามผมเป็นใคร ด้านนาวิยเกให้มีแต่ผู้ใหญ่เสเมือง
ที่ไม่ใช่อู้บ่ะ
เขาบอกว่า ผู้ชายผมขาวๆที่มานั่งสมาธิตรงนี้เหรอ เขาบอกว่าเขาเคยคุยกับท่านแล้วเขาบอก
แล้วเหลือพลังที่จะบ่
เขาบอกว่ากลับไปแล้ว กี่กว่าลี
อืมกี่นี่ ไม่กี่
เอ้า กลับไปแล้วนะครับแล้วพวกเขาคือใครอ่ะ
ไม่ใช่แต่ละหรอ
เออจะให้เดือหรอเขาถามผมผมมากี่คนผมบอกผมมาคนเดียวนะ
เดี๋ยวช่วยดูออสซิดูเนาะ
เขาบอกว่าน้ำนี่สามารถดื่มได้เลยผมรู้แล้วทุกคน
ตอนนี้แต่ก้าวเราจะบีแต่ต้องบีบ่
เขาบอกว่าผมมาคนเดียวผมไม่กลัวเหรอ หยิบลีบ้าหยิบลีมือล่ะ
ตอนนี้อ้วนแต่ตัดน้ำ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ากล้ามาได้ไงเนี่ย วันนี้วันพระด้วยแล้วก็ เป็นทุกวันพระเขาบอกเขาจะออก มาทำความสะอาดที่นี่ประจำ คืออะไรอ่ะ ผมงงมาก เดอเออ ทีวีเนี่ยผู้ใหญ่เสียอาจารย์วินิวิลี่อุดมูวิลิวะ
ไม่หรอ
อืม ผมบอกว่าบ่อน้ำแห่งเนี้ย เอาไว้ดื่มได้นะ อาบก็ได้ล้างมือก็ได้ ท่านชีปะขาวท่านมาเสกแล้ว
เดี๋ยวรับเดี๋ยวพดุเวออกก็บอเดี๋ยวหรอ
เขาบอกว่าน้ำที่เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เขาบอกนะครับ เขามาอาบเขามา ล้างมือทำความสะอาดประจำนะที่นี่เขาบอกทุกวันพระ ดอเนซึมิปยอเออได้ช่วยป่ะ
เวอ้วนเดี๋ยวจะได้ที่ยาวเวอ้วนตลอดอยู่ก็
ผมถามว่าแล้วไม่ใช่เขาไม่ใช่คนชาวบ้านแถวนี้เหรอแล้วผมก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาด้วยนะครับทุกคน
เวอ้วนเดี๋ยวจะเรียนตัวป่ะ ที่นี่ที่ป่ะ
เขาบอกว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยผมไม่สามารถเข้าไปได้หรอก
นี่คือที่
อ๋อเมื่อเยเลซี่เมษา
เออ
เขาบอกให้ไปล้างหน้าล้างตาเดินทางมาถึงอ่ะ
แล้วที่นั่นเดี๋ยวจ้าเหรอ
เขาบอกว่ามาหาใครผมขาวๆไม่อยู่เขาบอก
แล้วมาบีบเว
กลับไปแล้ว
เวเก็บอยู่
เขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่มีพิษมีภัยมาใกล้เขาเออ ไม่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครกันแน่
อ๋อที่นี่ที่
เดี๋ยวผม
ที่เสมูนี่เวออกมาเกินหรอ
เดี๋ยวผมจะไปดื่มน้ำที่ท่านชีปะขาวท่านเสกเอาไว้นะครับพอเดินทางมานะไม่เจอท่านชีปะขาวเลยนะแสดงว่าท่านน่าจะกลับไปแล้ว
เนี่ยมาก็ชอบได้ชัวร์
เดินซื้อแก้วมาแต่แหละ
เกบุญโยเลบุญโยลีลาบู
你这样吧，
เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่นู่นนะอยู่ไหนอ่ะ
我，哎，对着爸爸吗？
อืม
我还买个超大，กูกูบอดีหรอรับเด็กสู้เด็
เขาบอกว่าเขามาทำความสะอาดประจำนะครับช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะวันพระ โอ้
你还在这个我没还不还过动我。
เขาบอกว่า เขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนมีบุญนะ ที่มาแล้วก็เห็นพวกเขาอ่ะ ผมแปลกมากอะเขาพูดคำถามนี้มันคืออะไรอ่ะ ที่มาแล้วเจอพวกเขา นะครับ เขาบอกดอกบุญยให้ช่วยที่หน่อยซื้อบา
这个。
我觉得这不会高高吧？
เขาบอกว่า เขาบอกว่าคนทั่วๆไปเนี่ยไม่ไม่ได้เจอพวกเขานะเขาบอก คนทั่วๆไปไม่ได้เจอเขานะครับ แม้กระทั่งวันพระเคยมีคนผ่านมาทางนี้แต่ว่าไม่เจอพวกเขานะ
บุญน่าจะอาเจ๊หรือบุญนี่
เขาบอกว่าผมน่าจะทำบุญมาดีนะ ประมาณเนี้ย แล้วก็โหลดที่อ่ะ
嗯
แล้วก็โหลดที่
嗯，
เออโหลดมั้ง
我不要啊，
เขาบอกว่าเขาจะเล่นน้ำนะเขาคุยกับผมรู้เรื่องนะเขาบอกว่าเขาจะเล่นน้ำเล่นกับเขาหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่ดีกว่า
เดี๋ยว
เอาแล้วเขาไปทำไมที่นู่น
我们提了毛，马个超大的微了。
สดชื่นมากทุกคนสดชื่นมากๆเลยนะครับ
我这还也是的呀吧？
เออยังไงที่แบบเกจะข้อ
你马个超级我也是有。
เขาบอกว่าผมไปช่วยทำความสะอาดเขาได้นะ เขาบอกว่า เขาถามผมว่าไม่เล่นน้ำเหรอผมบอกผมไม่เล่นนะครับถ้าไม่เล่นน้ำไปช่วยทำความสะอาดได้เขาบอก จะให้ผมไปเอาขยะออกเหรอ หรือยังไงนเมื่อจะจะเรียนมาก็ชอบอะไรเรียกคุยจริงนะตา
นี่
那么吧，
ไม่จะได้ไปให้บ้าวันจะถ้าบาชาได้ชิโน่คนนี้ละ
เขาบอกว่านั่งพักก่อนเดี๋ยวค่อยทำเขาชวนผมเล่นน้ำด้วยนะ ที่สุดด้วย
อ่า คาคือ
เขาบอกว่าน้ำเย็นสดชื่นนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ้าอาบไปเนี่ยจากที่เดินทางมาเมื่อยๆเนี่ย
你这写的黑了。
เขาบอกว่าหรือว่ามีอะไรเจ็บป่วยในร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าหายนะ เพราะว่าเขาบอกว่าท่านชีบะเขามาเสกให้เขา
你说宝贝个把皮了，
พวกเขาได้ดื่มเขาบอกพวกเขาได้ดื่มได้อาบนะทุกคน
我把皮了，
你说宝贝个把皮了，
这我把皮了，厉害怕多哩，
นึกซื้อหรือที่ซีเหรอ
你这些，
咦？
ดอนนึกซื้อมีหรือที่เดอนนึกซื้อก็ออที่เตี้ยขอ
我可以。
没有。
อ๋อ เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาสามารถชำระร่างกายหรือว่าพวกเขาที่ป่วยหรือว่าพวกเขาที่เจ็บเนี่ยสามารถพวกเขาเนี่ยตักน้ำตรงนี้ไปแล้วก็ไปรักษาตัวได้นะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใคร
你还在给他บ้าปีโบ
ดีป่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่มีอะไร เด็กโขทุน
เฮ้ย เฮ้ย
มือจะฮัลหรอจะไปกินเนื้อซีละบอ
โอ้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 บลีก็บลีก็ เหมือนว่าจะลื่นนะทุกคน แต่การแต่งตัวของพวกเขาเนี่ยเหมือนแบบชาวเมียนมาเลยนะที่ใส่สลงอะไรแบบนั้นนะทุกคนนะ
เฮ้ย
เรียกว่าเวลา
ฮะ
เฮนกีเฮลิที่ตมูชัว
เร อ๋อที่วิหนึ่งเวบะหนึ่งเวจะมอ นี่คือที่ข้อนี้ เวที่หมอมีเวที่กา
อ่า
อ๋อตั้งแต่อุดเมื่อบะ
ไปเลย
อ๋อ
ดูเมื่อบ่ ดูว่าไปเลยค่ะไม่เก็ตตาชา
เขาบอกว่า เขาบอกว่า เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเหมือนว่าไม่ค่อยสบายนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเพื่อนเขาจะ มานอนแช่ตัว
อ่า
ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านชีบาเขาเสกมานะครับ วีนะก่อ
อืม เขาพาดูเหรอแต่กู不知道。
我就在那这片的，他把国家的，不也在在外这。
เขามาชำระเขาบอกว่าเขาเขาไม่สบายนะเขาปวดเมื่อยแล้วก็เจ็บ เจ็บหน้าอก เขาก็เลยแบบ มาชำระร่างกายที่นี่นะครับเขาบอก จะทำให้เขาเนี่ยหายเป็นปกติ คือเขาจะมาทำความสะอาดทุกวันพระเลยนะครับ อืม
ပပီယခါလော
အဲ့တော့ရောနော်ဘာခေါ်နေဥဘရနာ
เขาบอกว่ากลางคืนเนี่ย ห้ามมาเด็ดขาดนะ ห้ามมาสถานที่แห่งนี้เด็ดขาด แม้กระทั่งพวกเขาเองก็ไม่กล้ามานะช่วยให้ผู้บ่า
ให้ดูว่า
ให้ผู้บ้าหมอ
เออเออ
เขาบอกว่าพวกเขาเองก็ไม่กล้ามาเหมือนกันนะถ้าเป็นกลางคืนนะฮะแต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยช่วงวันพระใหญ่เนี่ยเขาจะมาทำความสะอาดตลอด
ဝဲဟဲတဘောတတိတဝလော
อ๋อ
เขาบอกว่าวันพระวันไหนเขาก็จะมาวันละครั้งนะครับ
应该带你去哦去，你不你不爱吗？
เขาบอกว่าผมก็ใจกล้านะ กล้ามาคนเดียวด้วย นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะผมว่า คือ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวทุกคน ทุกคนว่าไหมคือ มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวไปกว่าแบบ คือกลางวันนะผมว่าปกติชิวๆเลยประมาณเนี้ย นะครับ ผมก็ไม่ได้กลัวด้วยนะ แต่ถ้ากลางคืนนี่ไม่แน่ใจ
ဝဲ တေခါလော
ฮะ
ဝဲတေခါပကီလော
เขาบอกว่า เขารู้สึกว่าเขา รู้สึกโชคดีเขาบอกเหมือนที่เขาเนี่ยได้เจอผม
对个，听到吗？
เขาบอกเขารู้สึกโชคดีเฮ้ยเขาเหมือนเขานั่งสมาธิว่ะ เหมือนว่าเขาจะนั่งสมาธิหรือเปล่าดอนัสโกมาเดมลา
ได้ชิโน ได้ลูทีวีสุวีลอได้ไปชิโนใจอีโกโกบอดี
เขาบอกว่า เขาอาบน้ำในบ่อเสร็จเขาจะขอ นั่งสมาธิเพื่อที่ชำระความเจ็บปวดออก นะครับ โอ้ทุกคน สุดยอดมาก ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขาคือใครนะ แต่เขานั่งสมาธิกันอยู่ เดี๋ยวผมว่าผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะผมจะไม่เข้าไปนะ ผมจะไม่รบกวนพวกเขานะ เหมือนว่าพวกเขาจะนั่งสมาธิแล้วก็รักษา จิตไปด้วยนะทุกคน รักษาร่างกายไปด้วยนะครับ ผมไม่อยากรบกวนพวกเขานะ พวกเขานั่งสมาธิอยู่ทุกคน เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เออจอ จอ เฮ้ยพวกเขาไปไหนวะ เมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนไปตอนไหนอะใครอะเขาเป็นใครวะ จะบอกนะกูโดนผีหลอกกลางวันแสกๆอย่างเงี้ย กูก็ไม่อยู่ด้วยคนแล้วเว้ย